โอเค สวัสดีครับ เพชรบอกสัญญาณแล้วกัน โอเค สวัสดีครับ ผม Krut Montree Choopong นะครับ ก็วันนี้มาเจอกันในรายการเคลียร์ครบเคลมไวประกันภัย by PMV นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับในเรื่องของ ความรู้นะครับ ในเรื่องของสินไหม ในเรื่องของประกันภัย ก็สอบถามกันเข้ามาได้ วันนี้เราก็จะมาเล่าในเรื่อง ต่างๆที่เรียกว่ารวบรวมมานะครับ วันนี้ เรามีเรียกว่า 4 เรื่องที่ บริษัทประกันภัยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆ เพราะงั้น 4 เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ ถ้าเกิดขึ้นบริษัทประกันภัยจะไม่คุ้มครองนะครับ วันนี้มีเรื่องอะไรบ้างอ่ะเรามาเข้าในเรื่องข้อแรกนะครับ ข้อแรกเลยสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการเกิดเหตุก่อนทำประกันภัยนะครับ อันนี้เรียกว่าชัดเจนเนาะเพราะว่า ประกันภัยเนี่ยเราก็รู้กันว่าการจะทำประกันภัยเนี่ยรถสภาพต้องสมบูรณ์นะครับ แม้แต่ว่าถ้ารถไม่สมบูรณ์นะครับ บริษัทประกันภัยมันจะมีการเรื่องการตรวจสภาพรถนะครับ ตรวจสภาพรถถ้าเกิดมี เรียกว่าอะไหล่ชิ้นไหนที่มันมีรอยมีอะไรเงี้ยนะ บริษัทประกันภัยก็จะทำการ remark ถามว่า remark คืออะไรก็คือ การ remark ว่า อะไหล่ชิ้นส่วนนั้นๆมันมีความบกพร่อง แล้วก็ remark เอาไว้ถ้าเกิดเหตุนะครับ ตัว remark ตัวนี้ก็ถือว่าชิ้นนั้นไม่คุ้มครอง เพราะฉะนั้น รถที่ทำประกันภัยก็ควรจะอยู่ในสภาพที่เรียกว่าเรียบร้อย ถึงจะไม่ 100% นะครับ แต่ว่าก็ ถึงจะไม่ 100% เนี่ยสามารถทำประกันภัยได้ แต่จะมีการ remark นะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยหลายๆท่าน เรียกว่าถ้าเกิดเหตุไปแล้ว แล้วมา บอกว่าทำประกันย้อนหลังได้ไหม อันนี้ตอบเลยว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าบริษัทประกันภัยถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ เพราะว่า เกิดเหตุมาก่อนเนอะเขาก็จะไม่สามารถทำการคุ้มครองได้นะครับ จะต้องมีการตรวจสภาพรถอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นอย่าให้ประกันของท่านเรียกว่าหมดอายุนะครับ หรือว่าถ้าจะซื้อรถใหม่มาก็จริงๆเตรียมในเรื่องของการประกันภัยก่อนที่จะรับมอบรถก็จะเรียกว่าอุ่นใจสบายใจนะครับ อย่างน้อยเป็นประกันประเภท 3 2 บวกหรือว่า3บวกนะครับ ถ้าไม่ใช่ประเภท1นะครับ ก็ ทำประกันไว้ก่อนที่ จะใช้รถนะครับ ก็ จะได้อุ่นใจสบายใจนะครับ 2 ก็คือในเรื่องของ อันนี้สำคัญแอลกอฮอล์นะครับ หลายๆท่านก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ปริมาณแอลกอฮอล์เกินที่กฎหมายกำหนดเนี่ย เรียกว่าถ้าเกิดไปขับขี่แล้วเกิดชนโดยเฉพาะชนแล้วมีผู้บาดเจ็บได้รับเสียหายนะครับ บริษัทประกันภัยอาจจะตรวจในเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นนะครับถ้าแอลกอฮอล์เกินที่กฎหมายกำหนดบริษัทประกันภัยเข้าข้อยกเว้นข้อนี้แน่นอนนะครับ3ก็คือในเรื่องของใบขับขี่ หลายๆคนอาจจะสงสัยในเรื่องของใบขับขี่ว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดเหตุแล้วเราไม่ได้พกใบขับขี่ไปนะครับใบขับขี่เราหมดอายุนะครับบริษัทประกันภัยเขาคุ้มครองไหม ข้อนี้ตอบเลยว่าคุ้มครองนะครับ ถึงเราจะไม่ได้พกใบขับขี่ไป ถึงใบขับขี่เราจะหมดอายุนะครับแต่ว่าเราเคยมีอันนี้โอเคประกันภัยถือว่าท่านมีคุณสมบัติ พร้อมที่จะเรียกว่าขับขี่แล้วก็เกิดเหตุแล้วก็มีเกิดความคุ้มครองได้นะครับไม่ต้องไปบางคนสงสัยโทรมาเอ๊ะต้องสลับตัวต้องอะไรไหมบอกว่าไม่ต้องเลยนะครับ แจ้งไปตามความเป็นจริงนะครับมีข้อเดียวที่ประกันภัยถือว่าไม่คุ้มครองหมายความว่า ท่านที่ไม่เคยมีใบขับขี่เลยแล้วมาขับรถแล้วเกิดเหตุเกิดมีความเสียหายเกิดคนเจ็บขึ้นมานะครับบริษัทประกันภัยไม่สามารถคุ้มครอง เหตุที่เกิด นั้นๆได้นะครับคุ้มครองคนเจ็บนะแต่ว่าไม่ได้คุ้มครองตัวรถเพราะว่าถือว่า คนขับไม่เคยมีใบอนุญาตขับขี่ไม่เคยสอบใบขับขี่ ไม่มีคุณสมบัติในการใช้รถ คันที่ทำประกันเพราะฉะนั้น จะเข้าข้อยกเว้นข้อนี้นะครับ ข้อที่4ข้อสุดท้ายนะครับก็คืออันนี้ก็สำคัญเหมือนกันในเรื่องของการใช้รถไปกระทำผิดกฎหมายนะครับ ไม่เฉพาะบริษัทประกันนะครับจริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ต่างๆก็จะต้องตามตัวท่านด้วยเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นข้อมูลให้ไว้แล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดเอารถไปใช้ในเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายนะครับขนยาเสพติดนะครับ อะไรต่างๆเกิดเหตุเกิดความเสียหายขึ้นมาบริษัทประกันภัยไม่คุ้มครองนะครับหลายๆคนถามมานิดนึงว่าเอ๊ะแล้วถ้ารถเราถูกขโมย แล้วกลับมารถสภาพยับเยินเนี่ย โจรหรือขโมยเนี่ยเอารถเราไปใช้แล้วเกิดความเสียหายขึ้นมาตัวนี้ประกันภัยคุ้มครองไหมอันนี้คุ้มครองนะครับประเภทหนึ่งนะครับ2บวกก็จะคุ้มครองเหมือนกัน ตัวความเสียหายที่เกิดขึ้นจากรถโดยที่มี อาชญากรรมที่ ขโมยรถไปนะครับมีโจรมีขโมยเนี่ย ลักรถเราไป แล้วเกิดความเสียหายตัวนี้ประกันภัยคุ้มครองแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดรถที่เอาไปใช้ในการขนยาเสพติดอย่างเช่นนะครับเอาไปใช้ขนยาเสพติดแล้วเกิดความเสียหายพุ่งชนด่านพวกนี้ประกันภัย เข้าข้อยกเว้นนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยครับเรื่อง ข้อมูลต่างๆพวกนี้ก็นำมาเล่าให้ฟังในเรื่องของ4เรื่องสำคัญที่ประกันภัยเรียกว่าถ้าได้ยินปุ๊บ เข้าข้อยกเว้นแน่นอนนะครับเพราะงั้นเรารู้ไว้เป็นข้อมูลเป็นประโยชน์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้า มีคำถามในเรื่องของการเคลมในเรื่องของสินไหมในเรื่องของประกันนะครับไม่จำเป็นเฉพาะประกันรถยนต์นะครับประกัน วินาศภัยทุกอย่างนะครับเรื่องประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุประกันต่างๆสามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ขนส่งก็รอบที่แล้วที่เราคุยกันก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆที่นำมอบให้นะครับ ถ้า ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็จะได้เป็นข้อมูลให้วิทยาทานท่านอื่นด้วยนะครับก็วันนี้อาจจะขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ